ซวยเลย เหลือ10 วิ2 นาทีพี่เอก2 นาที 47
พี่บ้าไปเร็ว
ดูนาฬิกาผิด ไกลไกลไกล ได้ฟาวได้ฟาว เหลืออีก2 นาทีพี่เอก2 นาทีโทษที2 นาที2 นาที
หัว2 วิ
2 นาที เหลืออีก2 นาที โอ้ยพี่ช้าง โอ้
ช้างพักก่อนนะ